พูดครั้งแรก สุนารีราชสีมา หลังเลิกสามีต่างชาติจิตตกน้อยใจชะตาชีวิตคงหมดเวลาต่อกัน ตอบแล้วครั้งแรก สุนารีราชสีมาหลังเลิกสามีต่างชาติวอลเตอร์จิตตกน้อยใจชะตาชีวิตอ่อนแอเรื่องความรักคงหมดเวลาต่อกัน หัวใจกลับมาแข็งแรงพร้อมเคลียร์ใจผ่านสื่อเป็นครั้งแรกสำหรับนักร้องนุ่งสั้นตัวแม่ สุนารีราชสีมา ที่ประกาศผ่านโซเชียลยุติความสัมพันธ์กับสามีรุ่นน้องที่อายุห่างหลายปีทั้งที่คบหาดูใจกันมานานกว่าสิบปี งานนี้ตั้งโต๊ะเรื่องรักครั้งแรกผ่านรายการ โต๊ะหนูแหม่ม พร้อมตอบทุกข้อสงสัยหลังหลบสื่อไม่ขอพูดถึงเรื่องความรักมรสุมชีวิตที่ผ่านมา ตอนนี้สบายใจที่จะเล่าเรื่องความรักได้หรือยัง สุก็พอใจในสิ่งที่อยากจะเล่าบ้างเรื่องที่ไม่อยากพูดถึงสุก็ไม่เล่าดีกว่าเพราะว่ามันไม่เกิดอะไรด้วย เพราะว่าอย่างเรื่องอยู่กับอดีตสามีเนี้ย คือถ้าสุจะมาพูดฝ่ายเดียวเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้สุจะพูดอะไรก็ได้จริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้ แต่สุจะไม่พูดอะไรที่มันไม่จริงอยู่แล้วภาพคนมันก็มีสิทธิ์ที่จะคิดนะคะ มันก็ไม่แฟร์สำหรับเขางั้นไม่พูดดีกว่า ตอนนี้หัวใจของสุสภาพจิตใจแข็งแรงขึ้นไหม รู้ว่าทุกคนอยากรู้อยากถามเป็นห่วงอยากคุยอยากรู้เรื่องว่ามันเป็นยังไงที่ผ่านมาสุไม่ได้จะหลบนะคะ เพราะก่อนที่จะโพสต์อะไรตรงนั้นเราไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว คือมันเหมือนกับว่าปีนี้สุเสียหมาไปสองตัวด้วยเหตุผลที่น้องไม่ควรตายเป็นความผิดพลาดของเด็กที่บ้านเสร็จแล้วก็มาเลิกกับสามีแล้วก็มาเสียพี่สาวอีกเพิ่งเลิกกับสามีเนี้ยก่อนพี่สาวอยู่แล้วพอมันเสร็จพี่สาวมันเหมือนกับว่าเราหลุดอะค่ะวันนั้นสุนั่งพิมพ์ข้อความแล้วก็โพสต์ไป ด้วยความที่รู้สึกว่าโชคชะตามันใจร้ายกับเรากำลังน้อยใจตัวเองน้อยใจโชคชะตาเฉยๆไม่ได้ตั้งใจป่าวประกาศหรือบอกใครว่าเลิกกับสามีถ้าตั้งใจจะบอกจะบอกตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องนี้สุไม่ตั้งใจจะพูด ช่วงนั้นดูแลตัวเองยังไงในช่วงที่ตัวเองเรียกว่าจิตตก ก็ยอมรับว่าจิตตก ช่วงนั้นเป็นช่วงที่พี่สาวเสียแล้วมันเคว้ง แต่สุก็ไม่ได้คาดหวังเรื่องชีวิตความรักตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่ว่าบังเอิญมันอยู่ด้วยกันมานานเกือบสิบปีแล้วสุก็แฮปปี้สิ่งดีๆก็มีเยอะสุก็คิดว่ามันหมดเวลาต่อกัน มันหมดเวลาแล้วมันจะรั้งอะไรก็รั้งไม่ได้แล้ว แต่ถ้ายังไม่หมดเวลาและยังไงก็ไม่ไปถ้าไม่หมดบุญ ณวันนี้ไหวไหมสภาพจิตใจของเรา สบายมาก ถามว่าเสียใจไหมมันก็เสียใจแหละ มันก็มีอารมณ์ที่เสียใจแต่ว่าเราก็โตมากแล้วล่ะ เราก็รู้ว่าอะไรคืออะไรสู่รู้ว่าสู่ต้องอยู่ยังไงให้มีความสุขมากกว่าช่วงเวลาแห่งความสุขมันเข้ามาแล้วก็ผ่านไปทุกข์ก็เหมือนกันมันเข้ามาแล้วก็ผ่านไปมันไม่มีอะไรที่อยู่กับเราจีรังเพราะฉะนั้นถ้าจะอยากให้สุขสุขมันขึ้นอยู่กับใจเราเราก็ต้องปรับจิตใจของเราพยายามทำใจให้ตัวเองมีความสุขใส่บาตรทุกเช้าก็อโหสิกรรมให้เจ้ากรรมนายเวรให้ลูกให้เต้าให้ทุกคนให้กัลยาณมิตรทุกคนแล้วก็จูงน้องหมาเดินวันละ สามถึงสี่ กิโล เราดีขึ้นเยอะ ได้เรียนรู้อะไรกับความรักบ้างจะเปิดใจใหม่ไหม สำหรับเรื่องความรักเราไม่เคยเปิดแล้วก็ไม่เคยปิดสู่อยู่แบบธรรมชาติของสู่เลยถึงเวลามันเข้ามาสู่จะทำหน้าที่ของสู่ให้ดีที่สุดแต่ถ้ามันจบไปสู่ก็จะเคลียร์ตัวเองให้แข็งแรงที่สุดเคลียร์ตัวเองแบบนี้เสมอไม่ได้วิ่งตามหาหรือว่าเปิดให้ตัวเองว่าเมื่อไรมันจะมา และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆไม่ว่าสู่จะมีแฟนกี่คนสู่ก็ทำหน้าที่ของสู่ดีที่สุดแต่ที่ดีที่สุดของสู่อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับสิ่งที่เราทำให้เขาสู่คิดว่าเรื่องความรักไม่มีใครเก่งไม่ว่าเด็กวัยรุ่นหรือว่าแก่และมันเกิดขึ้นกับทุกเพศทุกวัยได้ตลอดเวลาตราบใดที่คุณยังไม่ตายความรักเกิดขึ้นได้เสมอเวลามีความรักทุกคนจะหวั่นไหวจะสดชื่นพลังรักทำให้เราทำอะไรก็ได้จะลดหุ่นหุ่นสวยหรือทำอะไรก็ได้ทำนี้มันเกิดพลังวิเศษแต่เวลาที่มันสูญเสียทุกคนก็จะเฟลก็จะเสียศูนย์หรือบางคนที่ควบคุมไม่ได้ก็มีหลายคนที่ทำร้ายตัวเองสุดถึงคิดว่าทุกคนไม่มีใครเก่งเรื่องความรัก